สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีเด้อทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหวึ่ง BK Channel มื้อนี้มาขอเป็นนางแบบหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน กระจกวิเศษใครเลิศในปัตตภี <laughs> มองดูดีๆ ก็คือสาวหวึ่งบ้านนานะคะทุกคน วันนี้ก็จะมาลองของนะคะทุกคน มาลองของด้านบนและก็ด้านล่างนะคะทุกคน เพราะว่าด้านบนก็อยากจะมีแนวปิดหูปิดตานะคะ เวลาเรามองใครสักคนนะคะทุกคน แล้วเราก็ลองนะคะ อยากเป็นแว่นตา จะได้จางขาใส่หน้าเธอประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> อ๋อตลกไหม โอ้ยเนาะเมื่อยนำสาวหวึ่งบ้านนานะคะ ทุกคนเป็นคนบ่มีดังบ่มีดังนะคะ เป็นคนบ่มีดังบ่มีดังหากอยากใส่แว่นตาเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยตายพูดแล้วบ่ได้ธรรมดาเด้อหวึ่งบ้านนานะคะ ทุกคน ส่วนมากหวึ่งก็ไปแบบนี้นะคะ ทุกคนถ้าไปแบบไปช้อปปิ้งนะคะ ชอบไปช้อปปิ้งคนเดียวนะคะ อยู่ที่ต่างประเทศเนาะมันเพลิดเพลินนะคะ วันนี้บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ทุกคนทั้งลมทั้งฝนนะคะ อยู่ที่เมลเบิร์นนะคะเมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะ ทุกคนวันนี้หวึ่งก็เลยแบบโอ้ใกล้จะถึงหน้าร้อนแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยแบบมาซื้อแว่นตาเนาะแว่นตาก็มีเยอะอยู่นั่นแหละ <laughs> อ๋อมีตาคู่เดียวนะคะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าทำไมนี่แบบแว่นตานี่เป็นสิบสิบนะคะทุกคน <laughs> โอ้ยอีกผสมอย่างหนึ่งก็เป็นคนบ่มีดั้งเองเนาะไม่มีเป็นคนที่แบบจมูกแบบเล็กมากนะคะทุกคน โอ้ยอยากได้จมูกโด่งๆก็บ่ได้คือหมู่นะคะทุกคนก็เลยแบบจะเอายังไงดีเลยนี่แบบโอ้อยู่ที่ร้านนะคะ อยู่ในห้างก็แบบโอ้ยไฟก็หลายหลายเนาะพี่น้องเนาะใส่แบบแว่นตาตัวใดก็คือแบบเฮาก็คือดูดีไปหมดนะ <laughs> แต่แท้เขาเจ้าใส่ไฟหลายเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยแบบทำให้เราแบบสีกระจ่างใสนะคะ ทุกคนพูดแล้วบ่ได้ธรรมดาเด้อหวึ่งบ้านนานะ <laughs> โอ้ยนะคะ สงสัยคงจะได้สองคู่นี่นะคะทุกคนสีขาวแล้วก็สีน้ำตาล นี่ในห้างนะคะ ทุกห้าง H&M เนาะอยู่ในเมืองนะคะ อยู่ที่เมืองเมลเบิร์นเนาะถ้าเด็กๆมาเรียนอยู่ที่เมลเบิร์นเขาก็จะรู้ตึกนี้ดีนะคะทุกคนเพราะว่าวัยรุ่นมาเยอะนะคะเขาก็มีแฟชั่นนะคะ แต่ละฤดูกาลเนาะมาขายนะคะ ทุกคนมาขาย เดี๋ยวนี้ก็เป็นฤดูอีกเดือนหน้าเนาะเดือนหน้าก็เป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ ทุกคนคืออยู่ที่เมลเบิร์นหรือว่าออสเตรเลียนะคะ ก็เป็นฤดูบานใหม่เนาะเป็นฤดูที่สดชื่นสดใสนะคะ หัวลมก็จะออกนะคะทุกคนมีลมแรงนะคะ นี่ ขอเป็นนางแบบนิดนึงนะคะทุกคน บางทีอาจจะไม่ใช่นางแบบที่เดินพรมแดงนะคะ แต่เป็นนางแบบผมสีทองนะคะทุกคน <laughs> เห็นไหม หวึ่งบอกแล้วหวึ่งเป็นคนไม่มีดั้งนะคะทุกคน แต่เราก็จะดันไปซื้อเอาแว่นตานะคะ เอามาให้ได้นะคะแว่นตา <laughs> สวยงามมากนะคะ ตึกนี้มาหลายปีแล้วนะคะทุกคน เป็นตึกไปรษณีย์เก่าของเมลเบิร์นเนาะ แล้วก็เขาขายให้ห้าง H&M นะคะ ห้าง H&M ก็มาจากประเทศฝรั่งนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็หวึ่งได้ของแล้วนะคะทุกคน <laughs> ได้ของซื้อจากห้างนี้เนาะ ได้แว่นตาแล้วก็ได้เครื่องของที่ใช้ภายในร่างกายนะคะ คือตอนนั้นโชว์ไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> โอ้ย เพราะว่าจะถึงหน้าร้อนแล้วนะ แล้วเราก็ไปเล่นน้ำทะเลกันนะคะ เห็นไหมความสวยงามของตึกนะคะทุกคน บอกเลยว่าตึกนี้สวยงามมากๆ เข้าไปในแบบพอเราเดินเข้าไปปุ๊บนะคะ สิ่งที่เราเห็นเรามองเห็นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อยู่ที่ห้าง H&M อยู่ที่เมลเบิร์นนะคะทุกคน หวึ่งอยู่ออสเตรเลีย แต่ว่าอยู่เมลเบิร์นนะคะ อยู่เมลเบิร์น อยู่ไม่ไกลจากในตัวเมืองเนาะ แต่วันนี้คือไม่ได้ทำงานก็เลยมีโอกาสได้มาซื้อแว่นนะคะ แล้วก็ซื้อเครื่องใช้ส่วนตัวเนาะ ก็อากาศก็ฝนตกนะคะ ถ้าจะอยู่บ้านก็โอ้ย มันก็ยังไงยังไงก็เลยเข้ามาในเมืองดีกว่านะคะทุกคน <laughs> มาจับจ่ายซื้อข้าวของที่เราอยากได้เนาะ เพราะว่าหวึ่งอยากได้รองเท้าด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ารองเท้าที่ใส่ไปทำงานน่ะ มันเริ่มผุพังแล้วเนาะ ก็เลยแบบมาดูรองเท้านะคะ ส่วนมากหวึ่งซื้อรองเท้าก็จะมียี่ห้อหน่อยนะคะ ไม่ได้ซื้อแบบตามห้าง ห้างธรรมดาเนาะ จะเป็นห้าง จะเป็นเกิบที่มี ก็จะเป็นเกิบเป็นรองเท้าที่มีแบรนด์เนมนิดหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าหวึ่งใส่รองเท้าแบบนี้ทำงานนะคะ ทั้งวันเนาะ มันต้องแบบให้แบบกระฉับกระเฉงกับการทำงานนะคะ คือมาเกิบส้นสูงอะไรนี่แบบไม่ค่อยได้ใช้นะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นอะไรมาอยู่ที่ทำงานมันก็จะมันไม่ค่อยถนัดเนาะ ถ้าจะใส่ส้นสูงไปทำงานนะคะ เพราะว่าหวึ่งไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับในห้องลาห้องการเนาะ หวึ่งแบบทำงานของหวึ่งมันต้องให้แบบมีบุคลิกแบบว่องไวนิดหนึ่งนะคะทุกคน ก็เลยแบบต้องใส่แบบนี้เนาะ คล้ายๆกับรองเท้าผ้าใบ แต่มันจะเป็นแบบหนังนะคะทุกคน หวึ่งมาดูรองเท้า Guess นะคะทุกคน รองเท้า Guess ของยี่ห้อของอเมริกาเนาะ Guess Los Angeles นะคะทุกคน ก็เลยจะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ แต่เป็นหนังเนาะ ไม่ใช่เนื้อแพรนะคะ เนื้อผ้า แต่รุ่นนี้มันออกมาใหม่นะคะทุกคน ออกมาใหม่ มันจะมีตัว G อยู่ด้านหลังของรองเท้าเนาะ แล้วก็มีปัก ปัก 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 เป็นลายของ Guess ด้วยนะคะ คือดูแล้วแบบมันแพงเวอร์ <laughs> ดูแล้วมีแบบมีสีสันนะคะ แต่มันดูเรียบๆเนาะ มันดูเรียบๆ สีขาว หวึ่งชอบใส่รองเท้าไปทำงานสีขาวนะคะทุกคน แบบสีขาวมันจะแบบมันจะเห็นสวยดีเนาะ มันมีสอง ชอบสองคู่เนาะ แต่แบบเอามาดู เอามาใส่ดูแล้ว แต่ยังไงยังไงดูตัวนี้เนาะ ตัวที่แบบมีสีทองด้านหลังนี่ แบบมันจะแบบมันจะจ๊าบกว่านะคะ มันจะแบบดูแลดูดีกว่านะคะทุกคน มาบัดนี้ มาลองกันนะคะทุกคน <laughs> ให้คนในห้างเขาเอาสองคู่มาให้ลองเนาะ ก็เลยลองนะคะว่าจะใส่เบอร์ไหนเบอร์อะไรนะคะ คนทำงานนะคะ มีคนเดียวนะคะทุกคน แต่คนแบบคนมาซื้อรองเท้าวันนี้เยอะมากอยู่ที่ห้างนะคะ คือแบบโอ้ แต่ละคนต้องยืนรอเนาะ ยืนรอ แล้วก็ให้พนักงานเขานะคะ พนักงานเขานี่ก็วุ่นวุ่นวายวายเลยนะ คนเดียวนะคะ ไหนจะจ่าย จะบริการคนจ่ายเงินเนาะ ไหนจะบริการคนแบบอยากจะลองรองเท้าด้วยนะคะทุกคน คือแบบก็น่าเห็นใจเขาเนาะ เขายังไม่ได้พักเลยนะคะ <laughs> บอกว่าข้าวเที่ยงก็ยังไม่ได้กินประมาณนี้นะ โอ้ย ฟังเขาพูดแล้วก็น่าสงสารเนาะ แต่ไม่รู้จะทำยังไงได้นะคะ <laughs> แต่ละอาชีพนะคะ แต่ละอาชีพ แต่ในห้างนี้นะคะ อยู่ที่เมลเบิร์น ถ้าใครรู้ห้างเนาะ จะอยู่ห้าง Myer นะ Myer David Jones นะคะ ก่อนที่ทุกคนจะเข้ามาทำงานที่ห้างนี้นะคะ ทุกคน เข้ายากมากนะคะ ไม่ง่ายเลยนะคะทุกคน อยู่ด้านล่างสุดเป็นห้างนี้เป็นขายเครื่องสำอางเนาะ แต่ละแบรนด์เนมของเครื่องสำอาง แล้วก็น้ำหอมด้วยนะคะทุกคน แต่ละคนที่แบบมาทำงานนี้ก็แบบจบในระดับหนึ่งนะคะ ของการทำงานนะคะ ลองแล้วนะคะทุกคน ลองรองเท้าแล้ว ลองแล้วก็ลองเดินด้วยนะคะ แบบมันมีเบอร์6ครึ่งกับเบอร์7นะคะทุกคน แต่มาใส่6ครึ่งแล้วดูเหมือนมันจะรัดๆนิดหนึ่งเนาะ ก็เลยแบบขอเป็น คงจะเป็นเบอร์7แล้วมั้ง เวลาเราใส่ถุงเท้าเข้าไปด้วยเนาะ นี่มันคือเลกกิ้งเนาะ มันจะเป็น เนื้อบางๆเนาะ มันเป็นผ้าน่องเนาะ ถ้าบ้านเราเรียกกันเนาะ ก็เป็นผ้าเนี่ยธรรมดานะคะ ก็เลยแบบโอ้ย ในใจก็อยากได้2นะคะทุกคน <laughs> แต่งบประมาณไม่ถึง2นะคะ เพราะว่าคู่หนึ่ง 150 เหรียญเนาะ 1คู่นะคะ เพราะว่ามันไม่ขายนะคะทุกคน <laughs> มันไม่เซลเนาะ มันไม่เซล ก็เลยแบบ 150 ก็เลยแบบไม่เป็นไร เพราะว่าเราจะใส่ไปทำงานนะคะ เพราะว่ามันก็คุ้มเนาะ คุ้มที่เราแบบ ใส่ไปทำงานเกือบทุกวันนะคะ แล้วก็ยืนบนเท้าด้วยประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะ แต่ละวันมันก็ ถ้าจะเสียเงินมากมันก็คุ้มเนาะ ถ้าเราจะใส่ ทุกวันทุกวันนะคะ นี่ ได้รองเท้าแล้วเราก็เดินกลับบ้านกันนะคะ นี่คือ Emporium นะคะ ห้าง Emporium นะคะ ทุกคนอยู่ที่เมลเบิร์นเนาะ ห้าง Emporium ก็คือห้างที่ขายเครื่องแบรนด์เนมทุกอย่างเนาะ แบรนด์เนมทุกอย่าง จะเป็นเสื้อผ้า จะเป็นรองเท้า จะเป็น ชุดนอน ชุดราตรี กระเป๋า รองเท้า เครื่องออกกีฬา หรือว่าเครื่องของเด็กๆนะคะ ทุกคนก็อยู่ที่ Emporium เนาะ แล้วก็มีห้างขายเพชรขายทองขายอะไรด้วยนะคะ ตอนนี้ก็วิ่งนะคะ แบบเดินเดินแบบเดินเร็วมากนะคะ แบบขานี่แบบก๊อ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 บเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่ากลัวไม่ทันรถไฟนะคะ เพราะว่าตอนนี้เด็กๆก็จะเลิกโรงเรียนแล้วด้วยนะคะ นี่ก็ได้มา2คู่นะคะ เพราะว่าตอนไปจ่ายเงินนะคะทุกคน <laughs> ตอนไปจ่ายเงินได้เห็นรองเท้าอีกคู่นะคะ ก็เลยได้มาเนาะ ได้รองเท้า2คู่มานะคะทุกคน ต่อจาก Emporium นะคะ แล้วก็จะเดินไปตรงที่ Melbourne Central นะคะ Melbourne Central อยู่ที่ เมลเบิร์น ก็คือเป็นจุดของนักเรียนนะคะทุกคน เป็นจุดของนักเรียนที่เขามาเรียนที่นี่ เขาจะมา ส่วนมากนี่แบบจะเห็นนักเรียน แบบทุกๆอายุเลยเนาะ <laughs> คือจากม.ปลายจนถึงมหาวิทยาลัยนะคะ เพราะว่า Melbourne Central มันอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัย RMIT เนาะ แล้วก็หอสมุดนะคะ หอสมุดแห่งชาติหรือเปล่าของเมลเบิร์นนะคะ หวึ่งก็จำไม่ได้เนาะ มันก็เลยเป็นจุดของนักเรียนที่เขาไปเข้าไปห้องสมุดไปหาไปเรียนตรงนั้นนะคะ มันก็เลยมีแต่นักเรียนในจุดนี้เนาะ ตอนนี้คนก็กำลังเลิกงานนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะอยู่ประมาณ 14-15 นาฬิกาเนาะ ก็เลยแบบตอนกายเที่ยงๆ เลยนะ ตอนนี้ก็มารอรถไฟนะคะทุกคน จะกลับบ้านนะคะ หวึ่งก็มาเดินตั้งแต่ <laughs> เที่ยงนะคะ หวึ่งเข้ามาในเมืองตอนเที่ยงเนาะ ก็เลยแบบ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ มาช้อปปิ้งนะคะวันนี้นะคะ ก็ได้รองเท้าสองคู่นะคะ ได้แว่นตาอีกสองคู่นะคะทุกคน กลับบ้านกันนะคะวันนี้ <laughs> ขึ้นรถนะคะ หมดเวลาเล่นแล้วนะคะทุกคน กลับบ้าน